อ่ะมาเด้อพี่น้องมื้อนี้มาให้เชฟใหญ่ยำให้กิน สูตรใดเนาะมื้อนี้
สูตรบ่แซ่บไปหาหมอพี่น้อง
สูตรใดเนาะ เอ้
สูตรของเชฟใหญ่นี่
นิ่งๆแหน่มือน่ะมือน่ะ
แซ่บ
ยตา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 ย
บ่แซ่บไปหาหมอ มีหมูยอยำหมูยอแล้วก็
อืม
หมูบดอ่านี่ก็เป็นเครื่องยำของเราต่างๆ
อืม อืม อืม
แต่ที่ผมใส่สูตรเด็ดเลยมื้อนี้ก็คือน้ำยำสำเร็จ
อืมเบิ่งดูบาดนี้
สูตรเขาเขียนไว้ว่าสูตรได้นี่สูตรซีซ่าติอันนี้บ่แม่น
อืม
ยึดไว้สูตรของผมนี่สูตรบ่แซ่บไปหาหมอ
<laughs> เออเอาเบิ่ง
มา
เอา
เครื่องยำมีถั่วดินบ่มื้อนี้
เอ้ยถั่วดิน
เอ้ยเบิ่งได้ไหม
เออครบเลย
ครบครบครบ
เอ้ยเป็นตาแซ่บแท้วะ
มีหมูยอนำมีหมูยอนำ
<laughs> ครบเลยมื้อนี้
น้ำยำเลยน้ำยำเลย
เออ
แค่แค่เอาน้ำยำเทลงไป
อ๋อ อืม
เนี่ยครับนี่ครับ
เอ้ย
สูตรบ่แซ่บไปหาหมอ แค่นี้ก็ได้กินแล้วเรียบร้อยนี่มึงยังพี่น้อง
โคเล่โคเล่
หาไม่ดอก โอ้เจ้าแก้วไปรถไปล่างไป
มันเป็นน้ำยำสำมัน มันเป็นไอ้
ไปเฮ็ดอันนี้ของข่อย
บ่แม่นแก้วเฮาไปไสเด้อ
น้ำยำสำเร็จพี่น้อง
บ่ข่อยถือข่อยเข้าไปในดอกแก้วข่อยอยู่บ้านอยู่นี่เนาะ
เนี่ย เนี่ย
แก้วเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวข้อยสิไปนำหาแก้ว
เอา
มันมีแก้วข่อยอยู่เด้
เนี่ย
อืม
ทำนี่ก็สุดยอดแล้วครับมา
เจ้าเจ้าเจ้าข่อยก็ถือไปข้างในแล้วแก้วมันว่างอยู่นี่ของข่อย
คนคนคนนิดหน่อย
มันมีแก้วหนึงมันมีเอา
เอา
เอาสิเบิ่ง นัว อืม
พอแซ่บไปหาหมอ
จบ อ้ายเบิ่งเด้อ
ป่วยติ